สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมือสุกุศนเนาะอ่ะอันเมื่อนี้อันรถตีสิพ้ามาเบิ่งอันเขาควัดท่านพี่น้องอันแบบว่าหน้าเรามาเห็นเขาควัดท่านลรวก็เลยมาทายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งเนาะว่าอันเขาควัดท่านน่นะมันเป็นอะอรเนาะมันยะมันงายสำเล้อเนาะอยากให้พี่น้องครับส้มมึงเนาะไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยไปพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่ง นี่เต่าท่าเลยน้องบ่งจอมมาแน่นแน่นน้อยแด้นไปน้องเยคือจอบน้อยแต่โกนมันเลิกแด้วามาพามาบังข้างหน้าได้นี่เขาเอาอ๊อกมาแล้วก็แบบมันหายใจฟืดนะพี่น้องมาบ้างจิ้มกันเนาะพี่น้องอันนี้ท่าเนาะลา แบบอันปุ๊เป็นมาปิา้นแสบบักอันแแบบว่าเขาเห่าไปโจกแล้วแแบบปัญหายใจฟืดนะมันเือและข้อละซึ่งพักหลายแต่ได้ไปฝุงข้างในนะใส่เนาะมันกับแแบบโบยจากงามไปได้ได้พี่น้องครับนี้แแบบยักลุบชลาจะคลองเพิ่นเบาได้มันจะเป็นเทาเอาท่านีนะ้แต่ละเธอนี่ได้จากเป๋า หลายอยู่ฮะนี้มันจะลุบมันเป็นท่านบันจะงามก็เลยฮะนี่เออมันท่านบันจะงามฮะนี่ลุบแล้วไม้น้อยหลายเอาแต่ละเธอนี่อแต่ละหุกหุกทิพเป่าก็แล้วแต่ละเธอทั้งมดเนี่ยจะนวดทั้งหมดตะบงทิพทิพตะงนี้แหละจะนวดจะเพิ่มไม้น้อยหลายไม้น้อยหลายเนาะมันเลยมันจะลุบเนาะเออมันจะลุบมันจะเป็นเท้าเนาะแต่ แบบอันตัวขายอันนี้ไขยแบบเป่าหนึ่งเขาแลตัวขายเป่าหนึ่งสิบแปดท่านสิบแปดท่านอ้สิพี่น้องต้องการท่านก็มาหาเฮ้ันพ่อแม่พี่น้องต้องการท่านกะถามเพื่อได้เลยพี่น้องไหมอันแบบอันสิบแปดทันกับเอาไ่เสีเป็นเงินเหรียญก็ะจะคอดบนนง่งเหรียญพี่น้องไอกะระบจะแพงบนไหนได,ได้แต่ว่าแบบผู้ใหมาซื้อกะ เนี่ต่อเพื่อหลายเลยพี่น้องเลยหย่าได้ไหมเอท่ามันมีแม่นงายเด้จบอันแบบเชิญนี่นะจักรถจักละเต็มหลายรถบ่ซีรถซีรถซีรถไถ่ก็ถือว่าล็อกเติมเนาะเออล็อกเติมเพ่งคอไปเลยเนาะผู้มีผู้นึงเข้าไปยุ่มในผู้เข้าไปหลนตึกใหญ่มันแบบท่านกัน งามปปอยู่พี่น้องนี่เนาะนี่น้องงหเก่าแบบข้าวเจ้าเก็บมาเป่าสิเก็บประมาณนี้เก็บให้เต็ม uh นี่กัดเต่าหนึ่งแน่นี่เต่าหนึ่งสิบแปดพันี่พี่น้องแล้วบารนั้นก็เฮาสิเอาท้อนงามๆมันมาปกหน้า

thanh đi clip đồ à, à, Đây là ăn than, sai say lại rồi đấy. หลายเลยแต่กยังบบทัน,ทนมืดนะพี่น้องเรายัางเอาหัามาอยู่เดี๋ยวมันย้อนแสงเรายัางเอาหมาก,ก็ได้หลายเติบเดินได้อยู่ครูเดี๋ยวค่อยสิพาไปเบิง้งเนาะเก็บมอาเสร็จป่า นี่นเกมเขาใช่เปล่าใส่กับประมาณนี้แหละพี่น้องงามอยู่ด้วยนี่ตัวนี้จัเปล่า2 4 6สองสี่หกแปดเก้าสิบทั้งเปล่านั้นอ่ะอเขากำลังสุนตัวนี้เขาสุนแล้ว,ลวนะพี่น้องนี่เนาะปะมนกับสีเอสตัวนี้แหละนี่ เอาแบบทอนที่มันงามมาอาดปะมันอาดแล้วเกิดแบบมันจังสุดงายนะเพราะว่าคณะเอาตัวน้อยนี่มันเกิดสุดมันเกิดท่านมันเกิดเสียมาตามว่างอันนี้เลยดิเป่านี่เป่าหนึ่งสิแปดพันนี่พี่นงไหมมันเป็นเงินบาทกับปะมันจามสี่สิบบาทนี่เป่าก็เกิดบฮูเล็ดเงินปันใดเนาะ ได้จะเป่าเลยเนาะเขาสุนสองสี่หกเจดเก้าเป่าเนาะพี่น้องไงหากจได้เป่าเออเป่าสิแปดพันธรรมดาอยู่ได้พี่น้องมันอมเมนง่ายนอกกว่าเขาสิเอสเนี่ยได้กันมันแบบเฮาต้องไปตัดไม้ไม้นี่ก็ซื้อน้ำมันลิตรหนึ่งก็เศร้าปลายพันพี่น้อง ซื้อสองที่มาผสมกันเราไปตัดไม้ตัดไม้มากก็ก็สีได้ไปแก้แก้มาใส่เตาเนี่ก็สี่ขันรถเต็มแล้วก็อัดอัดจุดเนี่ก็ชุ่มไฟนี่งสามสี่มือคันมันไหมแล้วก็ไม้ข้างในควันมันกุ้มกุ้มเนาะพี่น้องแล้วก็กะมันไมหมคักเลยมอดแบบควันมันบ่มีแล้ว ขาเจ้ากษีอัดเตาอัดอลไรอ่อัดนี่กว่าฟังเบื้องอาการมันนอนแบบเาบ่ากขาคุมเบื้องว่ามันเย็นแล้ว่วประมาณพกเจ็ดมือ้อไปแล้วถ้นมันเย็นแล้วเขาก็เอามาไขา่มาไข่แล้วก็จกเอาท่านเนี่ยนี่เลยนี่มันบอกไม่เลงงานแล้วเอ็ดท่านนี่ก็โอ้กว่าสิได้เงินมานึ่เป่าหนึ่งจีแปดพันนี่เนาะ นี่เนาะพี่น้องขั้นตอนในการหุ่นกับเอสน,น,นี่แหละหเขาเจ้าห,หุ่นช่วยกันไปช่วยกันมาหุ่นสามลบเนาะลบไปลบมา ชาวปลายเป่าแล้วได้พี่น้องอย่างนี้ก็ได้นี่ก็มีแต่ลู่พ่นทั้งหมดได้หนึน่งมีในแมสเป็นคนงอคนงานได้เป็นน้องไอ้ลู่ใส่พ่นได้มีแต่พวกเนื้อมึเงเนย้อแล้วพวกเหลือกเอ็ดนะครอบโค ้ชเบบใ้เลยนะสาใ้น um ั่งอ um ันนี N ่น um ้องเดี um ๋ยวนี <h <h ้จะลายได้ไหมเข้าเอดชุน อ,อเดี๋ยวเอาสิท้ายเฮ้อบ่องจังน้อยกับสิปิดคลิปแล้วพี่โนโอ้องอะตอนนี้แหละเนาะมันก็บมดตอนนี้เวก็ได้ชุนแล้วก็แล้วแล้วก็มีแต่เอาไปขายพี่โน้องแบบนี้ก็อันนี้น่าจะมีแบบพ่อค้าแบบพ่อค้าเขามาหับเมเมาโดยเฉพาะนะอันนี้เพราะว่าเล่ากับแบบเพชดหึงนะนะมันก็นแบบมีเป็นลูกค้าประจำเขาได้นะ เเมลยกนี่แหละสุนละพี่น้องเลยคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เฮ้เด้อพี่น้องฝากกดติดตามไว้ด้วยบายดีเด้อพี่น้องเด้อ